สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะจ๋าจะมารีวิวเป็นยาสีฟันนะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีเลย เพราะว่ายี่ห้อนี้เนี่ยเขาก็คือมีวางขายในตลาดบ้านเราอะมานานมากแล้วนะคะ เป็นยาสีฟันยี่ห้อคอลเกตอ่ารู้จักกันใช่ไหม ซึ่งวันนี้นะคะคอลเกตเขาก็ได้มีการออกยาสีฟันสมุนไพรตัวใหม่มานะคะ ชื่อว่า ปัญจเวช Herbal Detox นะคะ หรือว่าปัญจเอาเป็นแบบเป็นภาษาไทยเนาะก็คือปัญจเวชสมุนไพรดีท็อกซ์นั่นเองนะคะ จริงๆอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของคอลเกตนะที่ออกยาสีฟันสมุนไพรมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคอลเกตก็มีการออกยาสีฟันสมุนไพรปัญจเวชออกมาเหมือนกัน แต่คราวนี้มันมีอะไรพิเศษกว่าเดิมก็คือมันเพิ่มการดีท็อกซ์เข้าไปนะคะ ซึ่งมันจะไม่ใช่แค่ยาสีฟันสมุนไพรธรรมดาและ แต่ว่ามันจะเน้นเรื่องเรื่องของการดีท็อกซ์ช่องปากเข้าไปด้วยให้ช่องปากเราอะมันมีความสะอาดมากขึ้นนะคะ คนที่ชอบดื่มชากาแฟหรือว่าสูบบุหรี่อ่ารู้นะคือจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากฟันเหลืองคราบหินปูนอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะว่าจ๋าเองอะก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดื่มชาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้สูบบุหรี่นะ ก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะพอเราดื่มชาเสร็จเนี่ยรู้สึกว่าปากเรามันไม่ค่อยสะอาดเลยอะซึ่งยาสีฟันคอลเกตตัวนี้เนี่ยก็คือออกมาเพื่อตอบโจทย์ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งยาสีฟันสมุนไพรทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยน้อยนะ น้อยที่จะ มีฟังก์ชันนี้เพิ่มเข้ามาด้วยอะ่ะส่วนผสมของเขาเนี่ยก็จะมี กานพลูนะคะ ใบมะกอก น้ำมันขิง มะขามป้อม แล้วก็สะเดา ส่วนหนึ่งที่เขาเอาพวกนี้มาเนี่ย เพราะว่ามันมีสรรพคุณที่ดีมากๆกับช่องปากของเราอยู่ อย่างเช่นกานพลูเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนหรือว่าในบางประเทศเนาะ เขาก็จะแบบเอากานพลูอะคือมาเคี้ยวกันเลยจ้า เคี้ยวกันสดๆเลยนะตอนนั้น ซึ่งจ๋าก็ไม่เคยหรอก แต่เคยได้ยินมาว่ามันก็ค่อนข้างเผ็ดแต่ฉุน แต่ทำไมเขาถึงยังเคี้ยวกัน เพราะว่าคือมันช่วยในเรื่องของการ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ มันทำให้ช่องปากเรามันสะอาดอะต่อมาใบมะกอกเนี่ยจะมีความสามารถในการต้านแบคทีเรียนะคะ ช่วยให้ฟันเนี่ย แข็งแรงขึ้น เพราะว่าพวกแบคทีเรียในช่องปากมันก็จะเป็นสาเหตุของฟันผุกลิ่นปากอะไรพวกนี้เนาะ น้ำมันขิงนะคะ ก็คือช่วยแก้ ความอักเสบของเหงือก ต่อมาคือมะขามป้อมอ่ามะขามขึ้นมาเลยแน่นอนว่าวิตามินซีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมะขามป้อมตัวนี้เนี่ยมีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งถ้า เรายังจำได้ไหมตอนที่เราเรียนตอนประถมอ่ะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยให้กินวิตามินซีเยอะๆนะ เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันพวกโรคเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นสะเดานะคะ ซึ่งสะเดาตัวนี้เนี่ยมีสรรพคุณในการขจัดคราบหินปูน คราบฝังลึกต่างๆนะคะ ช่วยให้ฟันของเราเนี่ยไม่เหลืองนะคะ หรือว่ามีการแบบเหลืองช้าลงนะคะ ก็รวมแล้วทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรห้าอย่างนะคะ ที่ทางคอลเกตเนี่ยได้นำมาสกัดแล้วก็ใส่ลงในยาสีฟันนะคะ ซึ่งต่อไปเนี่ยพวกเราก็ไม่ต้องมานั่งเคี้ยวสดเองแล้วนะคะ แค่ใช้ยาสีฟันตัวนี้เนี่ยก็สามารถดีท็อกซ์นะคะ ทำความสะอาดปากของเราให้สะอาดได้เลยค่ะ เอาล่ะมาที่รีวิวความรู้สึกหลังใช้กันบ้างดีกว่า ก็ดูจากตัวหลอดมันก็จะเอ่อบี้บี้หน่อยนะ คือใช้นะคะ ใช้จริง คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้จริงมาก่อนแล้วมารีวิวเนี่ย ไม่เคยเลยเพราะว่าไม่มั่นใจแต่อันเนี้ยมีการใช้มาแล้ว ซึ่งจ๋าก็จะใช้ทุกวันนะคะ เช้าเย็นบางวันก็มีแปรงตอนกลางวันด้วยหลังทานข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ หลังจากที่ใช้มาก็จะชอบเพราะว่าเอ่อรสชาติมันค่อนข้างกลางๆ มันไม่ได้เผ็ดมาก คือเคยเจอบางตัวคือรสชาติแบบเผ็ดแล้วขม แล้วคือความรู้สึกหลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จอะความรู้สึกที่หลงเหลือตอนนั้นน่ะมันไม่ค่อยโอเคอะแต่ว่าคอลเกตตัวนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสะอาด เพราะว่าเออมันเหมือนมันมีมิ้นท์อยู่นะ มันมันสดชื่นมากเลย แต่เขาไม่ได้ใส่ลงไปนะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของสมุนไพรนะคะ ถ้าพูดถึงตัวเนื้อสัมผัสเนี่ย เนื้อสีก็จะออกมาเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ คิดว่าตัวนี้เนี่ย เอ่อ ใช้ง่าย เป็นยาสีฟันที่ใช้ง่ายนะคะ ทั้งรสชาติและกลิ่น นอกจากนี้ที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งคือเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใส่ฟลูออไรด์ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ฟันของเราผุนะคะ คือยาสีฟันสมุนไพรอ่ะเมื่อก่อนจ๋าก็ชอบใช้นะ แต่ก็คือเลิกใช้ไปด้วยเหตุผลที่ว่าเราอยากได้ยาสีฟันที่มันมีฟลูออไรด์เพราะมันจะช่วยป้องกันเรื่องของฟันผุ เพราะอย่างจ๋าเองอ่ะก็มีปัญหาเรื่องของฟันผุเหมือนกันนะคะ ก็พบว่าเออตัวนี้ทำออกมาแบบว่าเออมีฟลูออไรด์ด้วยอ่ะดีมากเลยนะคะใช้ใช้ของอะไรอยู่อะ
คอลเกต
คอลเกต
คอลหลอดสีเขียวๆอ่ะ
อืม
รู้สึกสดชื่นดีนะ
เขาใส่สะเดาด้วยนะ
อืม
เนี่ยคอลเกตปัญจเวช Herbal Detox หรือเปล่าปัญจเวชแปลว่าอะไร
อืม
ตอบถูกเดี๋ยวให้หลอดนี้ไปเลย
เวทเหรอ ปัญจะแปลว่าห้า
เออ
เวทแปลว่า
เออ
ยาหรือรักษา
โอ้เก่งมา
อ่า
ก
<laughs> เออ
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองหาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ ตอนนี้เขาก็มีการวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลฟันและเหงือกของตัวเราให้ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ